อร่อยปะ ของว่ากันที่กินก่อนแต่ว่าเพื่อน
อาหารที่ขึ้นโต๊ะวันนี้ก็มี อันนี้อะไรเอ่ย
อันนี้แกงแกงอะไรเขาก็ไม่รู้แกงไก่บ้านมั้ง
แกงเผ็ดแกงป่าเนาะ
น่าน่าจะแกง
แกงป่าไก่บ้าน
ผัดกบ
อันนี้ผัดกบ อันนี้ก็ผัดถั่วงอก ส่วนตัวน้อยๆ น่ารักน่ารักนี่ก็ชื่อน้ำขิง ถ้ามาร้านอาหารตรงนี้จะเจอน้ำขิงบริการ
เอาเอาหน่อยเดียวนะคะเอาหน่อยเดียวนะคะ
อย่างนี้
เช้ามาไม่ได้กินกาแฟแต่ก็ส่วนมากจะกินข้าวเลยเวลาไม่ค่อยได้กิน
อืม
แต่ยิ่งว่าเรามีงานรออยู่จะต้องมุ่งไปที่งานก่อนมันเลยเลยเวลา
เห็นแล้วตื่นมาก็
ไม่ได้ งานถ้าเราไม่เตรียมงานรอเขาก็มาเก้งก้าวเก้งก้าวหมดเวลาไป ไม่ค่อยกินแค่ แล้วผัดกะเพรา กะเพราผัก ผัดหน่อไม้ดอง
บรรยากาศเช้าๆ อากาศดีมาก เอ่อ อยู่ กัวลำซัมก็อยู่ใกล้ชิดติดเขา นะครับ ใกล้ชิดติดเขา อากาศดีเช้าๆ ยิ่งค่ะ ตรงนู้นก็ร้านวัสดุก่อสร้าง ครับ